แต่ความจริงแล้ว ไม่ได้มีความจริงใจ เป็นการ ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จใช่ไหมครับ แจกแจงครับว่า นางยิ่งลักษณ์นั้น ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จยังไงครับ แต่ก่อน จะถึงจุดที่ นางยิ่งลักษณ์ ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนั้น ผมจะขอ อธิบาย ข้อกฎหมายในเรื่อง พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักร 2551 ให้พี่น้องสบายใจว่าการใช้กฎหมายความมั่นคงในการกำหนดพื้นที่3เขตดังกล่าว ห้ามเข้าพื้นที่ และกำหนดข้อกำหนดออกมา3ฉบับ คือฉบับที่1ห้ามบุคคลเข้าไป ใช้คมนาคม ในถนน3เขต ข้อที่2ห้ามมิให้ ดำเนินการ เข้าไป ในท้องที่ ดังกล่าว และข้อ3ห้าม นำอาวุธ ออกนอกเคหสถาน พ่อแม่พี่น้องครับ มันกำหนดขึ้นมาว่า หนังสติ๊กเป็นอาวุธพ่อแม่พี่น้องครับโดยข้อที่จริงแล้ว หนังสติ๊กเป็นอาวุธหรือไม่ครับ ไม่เป็น แต่มันพยายามสกัดกั้นเราทุกทางที่จะไม่ให้เรา พกพาโดยเฉพาะหนังสติ๊ก เดี๋ยวผมจะอธิบายข้อกฎหมายเพื่อความสบายใจว่า รัฐบาล ใช้กฎหมายชุดนี้ และออกข้อกำหนดต่างๆนั้น ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เมื่อไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว มติครม.ที่กำหนดพื้นที่3เขตดังกล่าว จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย และการออกข้อกำหนด3ฉบับ ในการที่จะห้ามบุคคลเข้า3เขต ใช้ยานพาหนะ พกหนังสติ๊กเข้าไป จึงเป็นข้อกำหนดที่ไม่มีอำนาจไม่ชอบด้วยกฎหมาย เมื่อไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว จึงไม่มีผลใช้บังคับ เมื่อไม่มีผลใช้บังคับ เราสามารถที่จะเข้าไป ใน3เขตพื้นที่ดังกล่าวได้ ถ้า เจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือพนักงานเจ้าที่ กระทำการขัดขวาง ประทุษร้าย เช่น ผลักหน้าอกเรา ดันเรา ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าเป็นการใช้กำลังประทุษร้าย ซึ่ง ภาษากฎหมายนั้น ถ้าผู้ที่กระทำต่อเรา ไม่มีสิทธิ์ที่กระทำต่อเรา เรามีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัว เพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้อง สามารถที่จะดันตำรวจออกไปได้ครับ พระราชบัญญัติดังกล่าว มาตรา 5 วรรค 1บัญญัติว่า ให้จัดตั้งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชจักรเรียกโดยย่อว่ากอรมน ขึ้นในสำนักนายกรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่และรับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกรมน มีฐานะเป็นส่วนราชการรูปแบบเฉพาะ อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี โดยวิธีการ ปฏิบัติราชการ และการบริหารงานจัดการการแบ่งส่วนให้เป็นไปตามที่ครม.กำหนด วรรค 3บัญญัติว่า ให้นายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้ารัฐบาล เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชจักร เรียกโดยย่อว่าผอ.รมน.เป็นผู้บัญชาข้าราชการ พนักงานกรมน.และรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของกรมน.โดยมีผู้บัญชาการทหารบก เป็นรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชจักร วรรคท้าย พ่อแม่พี่น้องจำตรงนี้นะครับวรรคท้าย ในการปฏิบัติหน้าที่และการใช้อำนาจตามระดับนี้ ผู้อำนวยการ จะมอบอำนาจเป็นหนังสือ ให้รองผู้อำนวยการซึ่งหมายถึงผู้อำนวยการทหารบก เป็นผู้ปฏิบัติหรือใช้อำนาจแทนก็ได้ มาตรา 5 วรรคท้ายกำหนดชัดครับว่า นายกรัฐมนตรีจะต้องมอบอำนาจให้รองผอมน.ซึ่งเป็นผู้อำนวยการทหารบกเท่านั้น แต่ในมาตรา 18 เขาไปมอบให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งได้รับมอบหมายจากกรมน.ให้เป็นผู้อำนวยการรักษาความสงบ ตรงนี้จึงเป็นการมอบอำนาจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงไม่มีผลเดี๋ยวผมอ่านตรงนั้นผมจะพูดอีกทีครับ มาตรา 7 ให้กรมน.มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ อนุ 1ติดตามตรวจสอบและประเมินแนวโน้มของสถานการณ์ที่อาจก่อให้เกิด ภัยคุกคามด้านความมั่นคงภายใน ราชจักรและรายงานคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป พ่อแม่พี่น้องสังเกตไหมครับว่าอนุ 1บัญญัติว่า รายงานคณะรัฐมนตรี แต่คณะรัฐมนตรีที่กำหนดในเรื่อง3เขตนั้น ตามรัฐธรรมนูญนั้นคำว่ารัฐมนตรีหมายถึง นายกและรัฐมนตรีซึ่งปัจจุบัน รวมนายกรัฐมนตรีมี32คน เพราะฉะนั้นคณะรัฐมนตรีที่รับรายงานหรือมีอำนาจนั้นจะต้องเป็นคณะรัฐมนตรีซึ่งมี32คน แต่เขามอบให้ครม.ชุดเล็กซึ่งมีประมาณ9คน เพราะฉะนั้นครม.9คนที่เขามีมติเรื่อง3เขตจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายเดี๋ยวผมจะพูดถึงมาตรา15ซึ่งใช้อำนาจตามนี้นะครับ 2อำนวยการในการรักษาความมั่นคงภายในราชจักร ในการนี้ให้มีอำนาจหน้าที่เสนอแผนและแนวทางในการปฏิบัติงานและดำเนินการต่อคณะมนตรีอันนี้ก็ทำนองเดียวกันครับ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบเมื่อคณะมนตรีนี่ด้วยครับให้ความเห็นชอบแล้วให้หน่วยงานรัฐปฏิบัติตามแผน และแนวทางนั้น มาตรา15พ่อแม่พี่น้องสังเกตให้ดีนะครับข้อความต่อไปนี้สำคัญ มาตรา15วรรคหนึ่งบัญญัติว่า ในกรณีที่ปรากฏเหตุการณ์อันกระทบต่อความมั่นคงภายในราชจักร พ่อแม่พี่น้องครับ กองทัพประชาชนโค่นระบบทักษิณ ประกาศเพียงว่า เราจะชุมนุม แต่ยังไม่ได้ชุมนุม คณะมนตรีมีมติ โดยมอบให้ชุดเล็ก ชุดเล็กมีมติ ให้3เขต เขตพระนครดุสิตป้อมปราบ ห้ามไม่ให้ประชาชนพวกเรา เข้าไปในที่3เขตดังกล่าว ถามพ่อแม่พี่น้องว่า เรายังไม่ทันชุมนุมเลยเนี่ย ถือว่ามีเหตุอันกระทบต่อความมั่นคงและราชจักรถือหรือไม่ถือครับ ไม่ถือ เมื่อไม่ถือแล้ว การที่ครม.ชุดเล็ก มีมติ กำหนดให้3เขตดังกล่าว เป็นพื้นที่ ห้ามประชาชนเข้าไป จึงไม่ชอบใช่ไหมครับ ในกรณีที่ปรากฏเหตุการณ์อันกระทบต่อความมั่นคงในราชจักร แต่ยังไม่มีความจำเป็น ต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน และเหตุการณ์นั้นมีแนวโน้มที่จะมีอยู่ต่อไป เป็นเวลานาน ทั้งอยู่ในอำนาจหน้าที่หรือความรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาของหน่วยงานของรัฐ หลายหน่วย คณะรัฐมนตรี จะมีมติมอบหมายให้กรมน.พ่อแม่พี่น้องสังเกตนี่ครับ มอบหมายให้กรมน.เป็นผู้รับผิดชอบในการป้องกันปราบปรามระงับยับยั้งและแก้ไขหรือบรรเทาเหตุการณ์ ที่กระทบต่อความมั่นคงภายในอาณาจักร ภายในพื้นที่นี่ครับ3เขตที่กำหนดภายในพื้นที่และระยะเวลาที่กำหนดคือ1 ถึง 10 สิงหา ได้ตามหน้าที่ของหน่วยงาน เพราะฉะนั้น ในเมื่อคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมี32คน เขามอบให้ชุดเล็กมี9คน แล้วชุดเล็กมีมติในการมอบกรมนและกำหนดพื้นที่3เขต จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายใช่ไหมครับ มาตรา 18 เพื่อประโยชน์ในการป้องกันปราบปรามระงับยับยั้ง และการแก้ไขหรือบรรเทาเหตุการณ์ภายในพื้นที่ตามมาตรา 15 นะครับต้องภายในพื้นที่ตามมาตรา 15 พ่อแม่พี่น้องครับ แม้แต่ทุกวันนี้ เราชุมนุม โดยสงบ ปราศจากอาวุธ เป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา 63 ก็ถือว่า ไม่มีเหตุการณ์ปรากฏ อันกระทบต่อความมั่นคงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เมื่อใช่แล้วเนี่ยแม้ในวันนี้ มันก็ยังใช้กฎหมายความมั่นคง ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ มาตรา 18 เพื่อประโยชน์ในการป้องกันปราบปราม หรือบรรเทาความเหตุการณ์ภายในพื้นที่ตามมาตรา 15 ให้ผู้อำนวยการโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี มีอำนาจออกข้อกำหนดดังนี้พ่อแม่พี่น้องสังเกตไหมครับ ถ้อยคำว่า ให้ผู้อำนวยการ ตามกฎหมายมั่นคงหมายถึง นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์นะครับซึ่งเมื่อกี้ผมอ่านให้ฟังแล้วว่า ในการปฏิบัติหน้าที่นั้น นายกจะต้องมอบให้กับรองผู้อำนวยการก็คือผู้อำนวยการทหารบก แต่ โดยความจริงแล้ว นายกไม่ได้มอบให้ผู้บัญชาการทหารบก นายกมอบให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็ประกาศข้อกำหนดตามที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ครับ ให้ผู้อำนวยการโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีตรงนี้ก็ไม่ชอบอีกเพราะว่าโดย10โดย9คนซึ่งไม่ใช่32คนก็ไม่ชอบ มีอำนาจออกข้อกำหนดดังต่อไปนี้ 1. ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องปฏิบัติการหรืองดเว้นปฏิบัติการอย่างใด 2 ตรงนี้ครับ 2 ห้ามเข้าหรือให้ออกจากบริเวณพื้นที่อาคารหรือสถานที่ที่กำหนดในห้วงเวลาที่ปฏิบัติการ เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่หรือเป็นบุคคลที่ได้รับการยกเว้น 4. ห้ามนำเอาอาวุธออกนอกเขตสถานนี่แหละครับ ที่มันห้ามเราเอาหนังสติ๊กออกเนี่ยมันอาศัยข้อกำหนดข้อนี้ครับ 4. ห้ามนำอาวุธออกนอกเขตสถาน 5. ห้ามการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะหรือกำหนดเงื่อนไขการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะ 6. ให้บุคคลปฏิบัติหรืองดเว้นการปฏิบัติอย่างใดอันเกี่ยวกับเครื่องมือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดแก่ชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินของประชาชน พ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อกี้ผมอ่านให้ฟังแล้วว่า ตามกฎหมาย ผู้อำนวยการโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี ผู้ในการถ้าไม่สั่งเองหรือประกาศข้อกำหนดโดยความเห็นชอบ ก็จะต้องมอบให้รองผู้ในการเท่านั้นคือผู้บัญชาการทหารบก แต่โดยความจริงแล้วเขามอบให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เสนอคณะรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็ไม่ใช่32คนก็เป็น9คนอีก เพราะฉะนั้น มันไม่ชอบซ้อนไม่ชอบมันจึงไม่ชอบใช่ไหมครับ เมื่อไม่ชอบ ก็ต้องถือว่าการกำหนดเขตพื้นที่3เขต รวมทั้งการกำหนด ประกาศ3ฉบับในเรื่องของการห้ามใช้เส้นทาง3เขต ห้ามบุคคลเข้าไปใน3เขต ห้ามพกอาวุธหนังสติ๊กเข้าไปใน3เขต จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายเมื่อไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่มีผลบังคับพวกเราสามารถเข้าไปใน3เขตดังกล่าวได้ใช่ไหมครับ เมื่อเราสามารถเข้าไปใน3เขตดังกล่าวตามที่ผมกล่าวมาแล้ว ถ้าเขา ใช้กำลังประทุษร้ายเรา ไม่ว่าด้วยการกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด เช่น เอาโล่ดัน หรือเอามือผลักหรือกระทำการใดแล้วแต่ที่กระทบต่อร่างกายเรา ตามกฎหมายถือว่าเป็นการใช้กำลังประทุษร้าย ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 68 เรามีสิทธิ์ป้องกันตัวครับ เมื่อเราป้องกันตัว กฎหมายคุ้มครอง ไม่มีความผิดแต่อย่างใดครับพ่อแม่พี่น้อง แต่อย่างไรก็ตาม เราควรจะ ดำเนินการตามกฎหมายควบคู่ไปด้วย เพื่อเป็นบรรทัดฐาน ในการที่เขา จะใช้ กฎหมายข้อกำหนดโดยไม่ชอบต่อเรา การกระทำดังกล่าวก็คือ เราควรจะฟ้องศาล ซึ่ง ฟ้องศาลนี้หมายความว่าเป็นมาตรการที่เราเสนอไปขณะเดียวกัน อย่างที่ผมเรียนแล้วว่า ข้อกำหนดพื้นที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้ว ถ้าเรามีโอกาสเราต้องบุกเลยใช่ไหมครับ ขณะเดียวกันเราก็ดำเนินการควบคู่ไปด้วย เราก็ควรจะฟ้องศาลไปด้วย ซึ่งกฎหมายมั่นคง รับรองให้เราฟ้องศาลได้คือมาตรา 23 วรรค 2 ครับ